มาแกะโหลจุ่มกันค่ะ โหลจุ่มเครื่องประดับค่ะ แรกค่ะ อุ้ยสวย สวยมาก ว้าว สวย กำไรชื่อว่า M U N A Muna นะคะ เก็บค่ะ เก็บกับไม่เก็บ เก็บหมดเลยนะคะ ตัวลูกปัด โอ้โห เก็บ ทำไมเหมือนอันเก่าเลยอะ เก็บค่ะ อันนี้ เหมือนจะไม่ค่อยไปทะเลนะคะ ไม่เก็บ อันนี้อะไรอะเหมือนสร้อยคอสวยมากแต่ว่า ไม่เก็บ น่ารัก อันนี้นะคะ เก็บค่ะ น่ารักมาก อันนี้ก็เก็บค่ะ เหมือนกบชมพูเลย อันนี้นะคะก็เก็บค่ะ แบบแหวนแต่งงาน อันนี้ก็ เก็บค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าอันไหนเก็บไม่เก็บ อันนี้จะเป็นฝั่งที่เก็บค่ะ ส่วนนี้จะเป็นฝั่งที่ ไม่เก็บ มีแค่สองชิ้นเอง ใครอยากให้มารีวิวอีก บ๊ายบาย จุมบู